ฝันเห็นตะขาบนะครับ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม และใบที่สี่นะครับ ลอง อธิษฐานเลือกดูนะครับ สำหรับท่านที่เลือกใบที่หนึ่งนะครับ แต่ตรงนี้นะครับ สิ่งที่ท่านหวัง สิ่งที่ท่านมองอยู่ว่ามัน สดใสสวยงามนะครับ ท่านเองนะครับ อาจจะต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่าในความสำเร็จหรือในสิ่งดีๆ สิ่ง ที่ได้กำไรนะครับ ที่เป็นเงินเงินทองทองนะครับ อาจจะมี สิ่งที่มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับ ดูดีๆนะครับ อย่าไปหลงกลในบางส่วนบางประเด็นนะครับ อาจจะทำให้เราผิดพลาดหลงทางไปได้นะครับ ขอให้ท่านนะครับ ดูดีๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ในการเลือกสิ่งต่างๆนะครับ ไปที่สองนะครับ ก็จะหมายถึงนะครับ ท่านเองนะครับ ก็จะได้เรียนรู้ในสิ่งที่ ต้องการรู้มากขึ้นนะครับ เข้าใจในกฎเกณฑ์ เข้าใจในสิ่งต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น เข้าใจในทางลึกมากขึ้นนะครับ จากที่เราเข้าใจน้อย เราก็จะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ว่าเหตุการณ์ต่างๆ หรือเรื่องราวต่างๆ ที่เราสนใจนะครับ เราก็จะมีความรู้ในด้านนั้นๆมากขึ้นนะครับ มีความตกผลึกในด้านนั้นๆมากขึ้นนะครับ ใบที่สามนะครับ สำหรับท่านที่เลือกใบนี้นะครับ ในเรื่องของ ความศรัทธานะครับ หรือว่าความเข้ากันนะครับ ของเพื่อนนะครับ หรือว่าความจงรักภักดีนะครับ ต่างๆนี่เราขอให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า บางครั้งเนี่ย คนที่เราคิดว่าใช่นะครับ เป็นเพื่อนเราได้นะครับ เป็นเพื่อนตาย ตรงนี้ต้องระวังนะครับ ว่าบางครั้งเราไปฝากผีฝากไข้กับคนบางคนนะครับ เขาอาจจะไม่ใช่ตามที่เราคาดหวังนะครับ ตรงนี้ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีนะครับ ทางที่ดีนะฮะ ช่วยเหลือตัวเองดีที่สุด อย่าไปหวังพึ่งใครนะครับ ในช่วงระหว่างนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อได้ไพ่กลับหัวเราก็ต้องระวังดีๆนะครับ ว่าสิ่งที่เราคาดหวังอาจจะไม่ใช่ตาม ความเป็นจริงนะครับ ที่เป็นจริงนะครับ อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่เราไม่คิดไว้ก็ได้นะครับ ใบที่สี่นะครับ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ก็ จะเป็นช่วงเวลานะครับ ที่มีการติดต่อนะครับ พบปะพูดคุยกับผู้คนนะครับ มากหน้าหลายตานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ท่านจะช่วยท่านนะครับ ให้เข้าใจสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นนะครับ เข้าใจผู้คนได้มากขึ้นนะครับ ไม่ต้องไปกลัวอะไรนะครับ เพราะว่าสิ่งดีๆนะครับ รออยู่นะครับ ท่านเองนะฮะ อาจจะได้มีเวลานะครับ อยู่กับครอบครัวมากขึ้นนะครับ ก็ได้ดูแลคน ที่ใกล้ชิดนะครับ คนที่ท่านรักนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเวลาให้กับเขามากขึ้นนะครับ แล้วก็จะทนุถนอมเอาใจใส่เขามากขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ให้เวลากับครอบครัวมากขึ้น ทำให้ครอบครัวสดใสนะครับ ทำให้ความอบอุ่นนะครับ ทั้งเพื่อนร่วมงานนะครับ แล้วก็ลูกน้องต่างๆนะครับ ก็จะแฮปปี้มีความสุขนะครับ เลขนำโชคของท่านนะครับ ได้แก่นะครับ หมายเลขแปดนะครับ หมายเลข สามสิบห้านะครับ หมายเลข สี่สิบสาม นะครับ และหมายเลข สิบหก นะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลข สิบหก นะครับ หมายเลข สี่สิบสาม นะครับ หมายเลข สามสิบห้า นะครับ และหมายเลข แปด นะครับ โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ